ในยุคที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาด ทำให้หลายชีวิตต้องเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตให้ประหยัดพร้อมกับป้องกันตัวเอง เกิดความลำบากในชีวิตมากมาย ทำให้ชีวิตไม่สะดวกสบายแบบเมื่อก่อน แต่หากมองในอีกมุมหนึ่ง คนที่ชีวิตไม่ได้สะดวกสบายตั้งแต่แรกล่ะ เขาต้องเจอกับอะไรบ้างในยุคนี้ นางนุสดีแก้วเมือง อายุ สี่สิบเอ็ด ปี อยู่บ้านเช่าในหมู่บ้านติเตะ อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ได้เล่าถึงความลำบากในการใช้ชีวิตของเขาในยุคนี้
หนูนะลำบาก ช่วงที่ไม่โควิดหนูก็ลำบากอยู่แล้วเพราะหนูเป็นคนไม่คนไม่มีตังค์ หนูก็ ลำบากยิ่งไปใหญ่อีกพอโควิดเข้ามาหนูยิ่งไม่มีอะไรเลยหนูก็เลยไป ทุนแต่เช้ามาหนูต้องออกไปทำงานไปขายผักไปขายของไปเก็บผักตามทางเก็บผักบุ้งเก็บอะไรมาหนูลำบากมากช่วงนี้ พอหนูไม่รู้จะทำมาหากินอะไรต่อไปแล้วหนู คือ หมดหวังหมดสิ้นทุกอย่างเลยเพราะว่ามีกำลังใจจากครอบครัวที่ให้หนูอยู่ได้ทุกวันนี้ หนูก็ไม่คิดอะไรมากหรอกเพราะว่าหนูแค่นี้หนูก็ว่าชีวิตหนูก็ดีแล้วทุกคนอื่นก็แย่กว่าหนูอีกตั้งเยอะเลยแต่เขาก็ต่อสู้ชีวิตต่อไป หนูก็จะสู้ชีวิตต่อไปเหมือนกันเพราะว่าหนูช่วงนี้ก็ช่วงโควิด หนูก็ไม่รู้จะทำอะไรได้มากก็ได้แค่ ไปขายผักเก็บผักไปขายแค่นั้นแหละได้วันห้าหกสิบบาทมาให้ลูกกินประทังชีวิตไปวันๆ
เนื่องจากมีครอบครัวที่คอยเป็นกำลังใจให้เขาได้สู้ชีวิตต่อไปได้ ไม่ว่าจะยามท้อหรือลำบากแค่ไหน ลูกๆทั้งสองทำให้เขายิ้มได้เสมอ แม่ลูกสองคนนี้ได้ฮึดสู้อีกครั้ง ตอนนี้เขามีอาชีพที่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวไม่ให้อดอยากได้แล้ว ทุกเช้าตรู่เขาจะออกไปรับข้าวแกง ผัก ผลไม้ จากร้านค้าต่างๆแถวหมู่บ้าน เพื่อนำไปตระเวนขายตามชุมชนใกล้เคียง คนในครอบครัว ก็ช่วยเหลือในสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้ จากจุดต่ำสุดในชีวิต สู่ความสุขที่หาที่ไหนไม่ได้ นั่นคือครอบครัว ที่พร้อมสู้ไปกับเขา ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนก็ตาม